สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะพาไปดูแปลงไหนไปดูกันครับ สวนทุเรียนพร้อมบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ โฉนดพร้อมโอนนะครับทุเรียน4 ไร่ 1 งาน 89 ตารางวา พิกัดชุมแสง วังจันทร์ระยองท่านผู้ชมครับ ราคาขายนะครับยกแปลง 4.8 ล้านนะครับปลูกทุเรียนไว้ 2-3 ปี นะครับ ก็ไปถ่ายคลิปตอนฝนยังตกอยู่นะครับ มีบ่อน้ำนะครับ ติดถนนคอนกรีต วิวภูเขาวิวสวยครับ ห่างจากถนน 344 บ้านบึงแกลง 360 เมตรเท่านั้นนะครับ ใกล้ปั๊มคาลเทคซ์ ใกล้วัดเขา ตลาดนะครับ ใครสนใจ สอบถามเพิ่มเติม ดูรายละเอียดนะได้นะครับท่านผู้ชมครับ แอดมินดูแล้วนะครับ เจ้าของไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ ลักษณะต้น ลักษณะ ทรงพุ่มนะครับ ยังไม่สวยนะครับ ต้องเข้าไปตบตัดแต่งนะครับ สนใจก็สอบถามได้ครับ สวัสดีครับ